เราก็ได้แค่เบิ่งนะคะทุกคน มีลูกมีหลานเราแหละเนี่ยหั้นนะคะทุกคน มันม่วนไง มันม่วนนะคะทุกคน มันม่วน อะ ตบป๊าด คือตบไปสูงแท้ วันนี้ที่ห้วยผึ้งสติกเกอร์นะคะ อุ๊ย เสียงแหม อ้าว พะนะเสียงแหม ออกเลย ออกเลยเสียง ชาย ชายทั้งแข้งนะคะ แต่มันไม่ใช่ชายทั้งแข้งนะคะทุกคน ไม่ใช่ชายทั้งแข้งนะคะ เอาแล้ว เอาโดด เอาอยู่ เอาฝัง เอ้ย มันบ่ฝัง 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 ถ้าลูกจมๆฝังๆนะคะทุกคน เอาบ่ขึ้นเลยนะคะทุกคน กำลังลุ้นเด็กๆนะคะทุกคน ตีวอลเลย์บอลนะคะ เสิร์ฟ เอาไป เอ้ย ลูกตบ โบ๊ะเบา เอาปัด ฝัง โอ้ย นะคะทุกคน คนละม่วนนำเขา ขอบคุณนะคะ สติกเกอร์จากวันนี้ที่ห้วยผึ้งนะคะ นั่น อะ เอาทุกคน อะ เอาหยอด เอาบ่ได้ เอาลูก อะ เอ้ย ไป เอา ยังขึ้นบ่ได้ลูกโด่ง เอาออกเส้น ออกนอกเส้นนะคะ ออกนอกเส้น โอ้ คนละม่วนหลาย ม่วนม่วนคักนะคะทุกคน เอาไป ลูกโด่งโพดลูก น่าจะ น่าลอยเน็ตเลย อัด โอ้ย ยังได้นะ เอ้ย เอาลูก ตบ อ้าว โอ้ย ฝัง เอาบ่ได้เลยเห็นบ่ <laughs> เอาบ่ได้เลย เอาบ่ได้เลยเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ อุ้ย 54 55 ไลค์แล้ว ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก บ่ทันได้เบิ่งไลค์นะคะ ทุกคนเบิ่งเด็กน้อยนะคะ ดูไลค์แล้ว 55 ไลค์ ป๊าด ข่อยคือสิได้หลายแต่ไลค์แหม ป๊าด ประวัติศาสตร์แต่เนี่ยไลค์นะคะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ข้อยค่าตะลุนมันเลยเลี้ยวมาบัดนี้ 56 ไลค์นะคะทุกคน 55 ไลค์นะคะ ป๊าด ประวัติศาสตร์นะคะทุกคน เอาแบบลอยๆเน็ตน่ะ นี่มันเป็นนะคะทุกคน สนามกีฬานะคะทุกคน ถ้าคิดถึงผมพรุ่งนี้เจอกันที่ช่องวันนี้ที่ห้วยผึ้งนะครับ น้องฟันแล้วทิ้ง ขอบคุณค่ะ น้องฟันแล้วทิ้งใช่ไหม ขอบคุณนะคะ น้องฟันแล้วทิ้งนะ อุ๊ยหน้าเน็ต ขอบคุณมากๆนะคะน้องฟันแล้วทิ้งนะคะ เหลือประมาณ40นาทีนะคะทุกคนว้ายเสียง โอ๊ยข้อยละม่วนนำเสียงเด็กน้อย เด็กน้อยอั่นคล้ายๆว่าเด็กน้อยสองสาวสองนะคะทุกคนเล่นกันมันก็ม่วนนะคะ ฟันแล้วทิ้งสติกเกอร์มานะคะรัวๆนะคะสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะน้องฟันแล้วทิ้งนะคะ อ้าวอุ๊ยเตะพร้อมบ่ตบบ่ตบบ่ตบเตะพร้อมนะคะทุกคนเอาบ่ทัน64เลิฟป๊าด บ่เคยได้ปะนะคะทุกคนประวัติศาสตร์นะคะไม่เคยได้นะคะ ไม่เคยได้ประวัติศาสตร์64เลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจน้องไมชาวีนะคะขอบคุณนะคะไมชาดีบีแล้วน้องฟันแล้วทิ้งนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาห้อง พี่บังอรศิษย์ปู่นาคราชนะคะอ่ะ รุ่นต่อนะคะเด็กน้อย น้ำน้ำน้ำ <laughs> น้ำกินมาแล้วพี่กินมาแล้วเดี๋ยวพี่ก็เข้าบ้านนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ก็เข้าบ้านนะ น่ะเห็นบ่ไปเปลี่ยนทีมกันนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะน้องไมชาบีนะคะ สำหรับสติกเกอร์รัวๆนะคะ อะตบ